นอกจากพัดลม ผมก็ไม่อาจใช้คำว่าแฟนกับใครได้อีกเลย และจะพามารู้จักกับแฟนของผม นี่เลยนะครับ เธอคือพัดลมคีบแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ใช้ไฟ DC นะครับ แค่คีบแบตเตอรี่นะครับ นี่เลย ไม่ว่าจะแบตเตอรี่ลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ แบตรถยนต์ก็ได้ แบตมอเตอร์ไซค์ก็ได้ แบต UPS ก็ได้นะครับ แค่คีบแบตเตอรี่ เธอก็สามารถทำงาน ให้ลมที่เย็นและก็ชื่นใจคุณได้นะครับ ปรับสายได้เหมือนพัดลมทั่วไปเลยนะครับ ลมที่แรงมากๆนะครับ ปรับเบอร์ได้เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับ และที่สำคัญนะครับ ยังสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนี่นะครับ สามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้ด้วยนะครับ และมีดีกว่านั้นอีกนะครับ เราสามารถแปลงเธอนะครับจากพัดลม DC 12 โวลต์นะครับ เมื่ออยู่บ้านนะครับ เราสามารถทำให้เธอเป็นพัดลมบ้านได้นะครับ นี่เลย ผมจะเอาอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ นี่คืออะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ จะมาใส่แทนนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟบ้านทั่วไปนะครับ แค่นี้นะครับ พัดลมคีบแบตของเราก็กลายเป็นพัดลมไฟบ้านทั่วไปได้แล้วนะครับ นี่ ให้ลมเย็นชื่นใจเลยนะครับ ขนาดพัดลมยังต้องมีใบพัด แต่ถ้าอยากได้เธอมาฟัดต้องทำยังไง สนใจติดต่อได้ที่ร้าน PN พลาซ่า ของเราเลยนะครับ พัดลม DC คีบแบต 12 โวลต์รับรองเย็นชื่นใจเลยล่ะครับ